สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองการลงทุนของผู้จัดการกองทุนในเดือนพฤษภาคมกันครับ เริ่มที่กองทุนแนะนำกองทุนแรกคือ เค เอฟ จี ดี ไอ วี เอ และ เค เอฟ จี ดี ไอ วี ดี แม้สงครามการค้าจะดูผ่อนคลาย แต่ความผันผวนยังมีอยู่ครับ การลงทุนในกองทุนหุ้นปันผลทั่วโลก ซึ่งมีแนวทางการลงทุนเชิงรับ สามารถช่วยลดความเสี่ยงในพอร์ตลงได้ กองทุนนี้ครับยังเน้นสร้างผลตอบแทนรวม และกระจายการลงทุนในหุ้นคุณภาพด้วย ถัดไปคือ เค เอฟ India อินเดียมีแนวโน้มได้รับผลกระทบจากภาษีตอบโต้ค่อนข้างน้อย เนื่องจากเน้นการบริโภคภายในประเทศ อีกทั้งธนาคารกลางอินเดียยังมีแนวโน้มลดดอกเบี้ย และการหยุดยิงระหว่างอินเดียปากีสถานก็ช่วยหนุนบรรยากาศการลงทุนครับ ปิดท้ายด้วย เค เอฟ เวียด เวียดนามได้รับแรงหนุนจากสงครามการค้าที่ผ่อนคลายลง บวกกับราคาหุ้นที่ยังไม่แพง และคาดว่าเศรษฐกิจจะโตได้ หกเปอร์เซ็นต์ จากการใช้จ่ายภาครัฐ และการบริโภคภายในประเทศ มาต่อกันที่ภาวะเศรษฐกิจรอบโลกครับ เริ่มที่สหรัฐ บลจ.กรุงศรียังคงมีมุมมองเชิงบวกต่อตลาดหุ้นสหรัฐจากตลาดแรงงานที่แข็งแกร่ง แม้ว่าปีนี้ จี ดี พี ไตรมาสแรกจะหดตัวเล็กน้อยที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากผลกระทบนโยบายภาษี ขณะที่ธนาคารกลางสหรัฐยังคงดอกเบี้ยที่ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อรอดูสถานการณ์ ต่อที่ยุโรป เรายังคงมุมมองเชิงบวกต่อยุโรปในระดับเดิม โดยคาดว่าเศรษฐกิจยุโรปจะฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปในปีนี้ แต่ยังคงเผชิญความท้าทายจากสงครามการค้าและปัจจัยภายนอก ซึ่งทางธนาคารกลางยุโรปก็ได้ลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อประคับประคองเศรษฐกิจ ด้านจีนมีการปรับลดมุมมองเชิงบวกลง เนื่องจากนโยบายภาษีของสหรัฐที่ยังไม่แน่นอน แต่ล่าสุดมีการเจรจาลดภาษีนำเข้าลงได้ โดยมีผล เก้าสิบ วัน ขณะที่ธนาคารกลางจีนครับลดอัตราดอกเบี้ยและอัตราส่วนสำรองทางการเงินลงเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ข้ามมาที่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมีแนวโน้มเจรจาลดภาษีนำเข้ากับสหรัฐได้เป็นประเทศแรกๆ อีกทั้งค่าเงินเยนเริ่มอ่อนค่า ได้สนับสนุนการฟื้นตัวของตลาดหุ้นญี่ปุ่น เราจึงมีมุมมองเชิงบวกต่อตลาดหุ้นญี่ปุ่นมากขึ้นครับ แต่ยังต้องจับตาธนาคารกลางญี่ปุ่นที่อาจชะลอการขึ้นดอกเบี้ยออกไป กลับมาที่ประเทศไทย เรามีมุมมองเป็นกลางต่อตลาดหุ้นไทย จากความไม่แน่นอนด้านการส่งออกและการท่องเที่ยวที่ชะลอตัวลง อย่างไรก็ตามมีปัจจัยสนับสนุนจากการจัดตั้งกองทุนไทย อี เอส จี เอ็กซ์ ในเดือนพฤษภาคมครับ ทั้งนี้คาดว่า Set Index ปลายปีนี้น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุด สนใจกองทุนแนะนำสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือติดตามข่าวสารอัปเดตสภาวะการลงทุนทั่วโลกแบบนี้ กดไลค์ กดติดตามได้ที่ Facebook และ YouTube กรุงศรี Asset Management และทุกช่องทางโซเชียลมีเดียครับ
กรุงศรีเดอะโค้ชคิดไม่ออก เดี๋ยวตอบให้